นู่น นู่นนู่น นี่นี่ไม่ ไปไปแล้ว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  อือ หัวสายไปสายมาเลยเอ้าเอ้าอีอีอีทำอะไร สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ ดูดูเสียงเคี้ยวเคี้ยวอ้อยค่ะเคี้ยวอ้อย เคี้ยวอ้อย นางนี่กินได้ทุกอย่าง ผลไม้ผลไม้ไม่เลือกนะคะอาจ้าสวยๆก่อนจ้าสวยๆ จ้าสวยๆจะได้กินอ้อยจ้าก่อนจ้าก่อน จ้าก่อน จ้าก่อนลูกจ้าก่อน จ้าก่อนลูกจ้าก่อน จ้าก่อน อาจ้าก่อนลูกจ้าก่อนจ้าสวยๆอาจ้าสวยๆ จ้าสวยๆ อยากกินอ้อยค่ะอยากกินอ้อย อู้ เสียงเคี้ยว เอาเมื่อกี้ไม่เห็นขายเลย ไม่คายเหรอลูกไม่คายเหรอ ต้องปอกให้นะคะเห็นไปเก็บกินแล้วก็ไปปอกให้ โอ้ตัวนี้คายแล้วคายแล้ว คายกาก เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ขออีกค่ะขออีกขออีกยังไม่อิ่ม ยังไม่อิ่ม <laughs> ยังไม่อิ่มค่ะยังไม่อิ่มยังไม่อิ่ม <coughs> ไหนเอาใหม่เอาใหม่ถ้าอยากกินอยากกินขอใหม่ขอใหม่ ขอใหม่ ขอใหม่เร็วขอใหม่ ขอใหม่ อ่ะขอใหม่ลูกขอใหม่ ขอใหม่จ้าก่อนจ้าสวยๆ จ้าสวยๆนี่จ้าสวยๆเร็วๆจ้าก่อนจ้าก่อน จ้าก่อน จ้าสวยๆก่อน สวยๆ เอออ่า ดูดูจะเอาจะเอา จ้าบอกว่าจะเอาแล้วเมื่อไหร่จะให้ เอาจ้าก่อนจ้าก่อนเร็วๆจ้า จ้าก่อนจ้าสวยๆ จ้าสวยๆเร็วๆ จ้าจะกินไหมเนี่ย จ้าอะไรอย่างนั้นจ้าขี้เกียจขี้เกียจเลยเอาจ้าสวยๆสวยๆขาด้วย ขาด้วยลูกขาด้วย เสียงด้วยทางนั้นเอาเสียง เสียงด้วยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เออถ้ามีของกินนี่จันเจ้าบอกว่า ทำได้ทุกอย่างเลย มีอะไรที่จันเจ้าทำไม่ได้ อือ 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 เอาเก็บเอาหนุนเก็บเอาหนุน ตกแล้วหนุนตกแล้วเก็บเอา เก็บเก็บ เก็บ เก็บก่อน นู่นไปเก็บกินละยำจั่วจั่วจั่วอยู่ นู่นทางหูดังซะอีก นี่ รถรถรถอ้อยมารถอ้อยมาเจ้าบอกว่าไม่กินอ้อยแล้วจะไปกินอ้อยใหม่สดๆใหม่ๆเลยนู่นนู่น นู่นนู่น นี่นี่ เจ้าบอกว่าไม่กินแล้วจะกินอันใหม่ ไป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 วิ่งรับวิ่งรับเออเออไปเลย ไปดึงลงจากรถเลยลูก เจ้าบอกว่าอยากกินอันสดๆอยู่บนรถน่ะ เหมือนจะอร่อย ดูมือดูมือ ดูมืออือ อือ อือเออ มีเสียงด้วยมีเสียงด้วย เดี๋ยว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 ได้กินลูกเดี๋ยวได้กิน ไปแล้ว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  อือ อือ นู่นจะไปช่วยลงอ้อยแล้วจะไปช่วยลงอ้อยแล้ว อืออือ มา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 บ่ได้เพิ่นบ่ให้ลงซอยดอกมาพี่ หาลูกมามาเพิ่นบ่ให้ลงซอยดอกมาพี่ อันนี้มากินนี่มากินนี่แล้วจะไปช่วยลงอ้อยนะ มาไว้มาไว้เพิ่นบ่ให้ซอยดอกมาพี่ เอาเนี่ย ดูดูดู ดู พี่เดือน <laughs> ดูจะมาช่วยช่วยลงอ้อย นี่ ไปแล้ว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  อยากซอยค่ะอยากซอย เจ้าบอกว่าอยากซอยให้ซอยแน่ ให้เฮ็ดน้ำแน่ ลูกชายใหญ่กับพ่อลูกชายใหญ่ <laughs> เพิ่นบ่ให้ซอยเพิ่นบ่ให้ซอย มา เพิ่นบ่ให้ซอยเร็วๆ คันว่าสิลงเอง ยืมเรามาขึ้นเพิ่นหลายๆเด้อ อะลูกอะ ไปแล้ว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  ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่ยอมไปไหนเลย ไม่ยอมจะไปห่างจากรถอ้อยเลย แล้วจะไปขโมยอ้อยไปให้แม่แล้วน่ะ จันเจ้าจะไปขโมยอ้อยไปให้แม่แป้งแล้ว บอกว่าแม่แป้งยังไม่ได้กินอ้อยเลยเขาว่า อ้อยสดๆอย่างนี้ให้แม่แป้งกินถึงจะอร่อยดี
ลงนี่มาได้ติ
ใช่ไหมเจ้า พญาจ้อยแบกไปไว้หันให้จักสองมัดเนี่ย
เห็นผมมันอย่างนี้แล้วผมเอาแนวผาดดึงแล่นรถออกเลยแล้วพวกเลย
นู่นทีนี้ โยนให้เป็นลำเอาทั้งลำเลยนี่ โยนให้แม่แป้งเอาคาบหนีแล้วคาบหนีแล้ว อืออืออือ อือ โชว์อะไรอย่างนี้ หืม โชว์ท่ากินอ้อยโชว์ท่ากินอ้อย นู่นนู่นมีการเอาขาเหยียบไปอีกรู้อีก ดูอีกนู่น อันปอกก็ปอกให้กินแล้วยังไม่พอใจอีก เอาเร็ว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  ดู ปากก็คาบไว้ ยังจะเอาอีกอยู่ โอ้ไม่อร่อยไม่อร่อยทิ้งเอาไหม จันเจ้าบอกว่าอันนี้ไม่อร่อย อืมอืม อืม อี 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 อีได้อ้อยแล้วเก่งหัวสายไปสายมาเลยเอ้าเอ้าอีอีอีทำอะไรอย่างนั้น ฮะ ทำอะไรอย่างนั้น ฮะ เอออร่อยไหมลูกอร่อยไหม ดูขาดูขา ดูขา อืออือสายหัวละสายหัวแล้ว สายหัวแล้ว อย่าเอาอะไรให้แบบนี้ทำไมไม่ปอกให้หนูหน่อย ฮะ อิอิ เอาไปฝากพ่อปะไปฝากพ่อปะ เอาไปปะทองกินด้วยปะ เอาไปฝากพ่อทองไหม นี่ เสียงครูอีก บอกว่าไม่ให้ไม่ให้เหรอไม่ให้เหรอ เอาให้จานเจ้ากินอิ่มก่อนใช่ไหมพ่อทองค่อยกิน อืม สำหรับคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปวิดีโอหน้า ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องพลายทองคำด้วยนะคะรักพี่ทองน้อยๆแต่คอยรักนานๆฝากพี่ทองคำและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ